สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องในพารวยพาเที่ยว สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอข้อมูล เพื่อเป็นการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ที่สิฮอดที่ถึงนี้นะครับผม ก่อนที่สิเบิ่งข้อมูลก็ขอให้เบิ่งคำเตือนก่อนครับ จากช่องในพารวยพาเที่ยว สำหรับคำเตือนก็เป็นแค่เพียงข้อมูลแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ บ่สนับสนุนการเล่นพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น โปรดพิจารณาในการรับชมเลยนะครับนะ สำหรับข้อมูลเลขวิ่งสามตัวบนล่างเข้าดีมาหลายงวดแล้วนะครับ นะ เริ่มตั้งแต่งวด 16 ธันวาที่ออก 757 นะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับผม 757 คำนวณแบบใดนะครับ เริ่มจาก 757 757 แล้วก็ตั้งไว้ เอาง่ายๆ คือหลัก 10 หลัก 10 นี่ก็ใช้วิธีการนับลงหรือว่านับถอยหลัง ลงไปเจ็ด ลงไปมันได้เจ็ดช่องนะครับ เป็นหยังคือเอาทั้งเจ็ดช่อง เพราะว่ามันมี 7 วัน อาทิตย์หนึ่งมี 7 วันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของในพารวย เป็นผู้คำนวณมาเองนะครับ 757 หลัก 10 ก่อนครับ 5 ตั้ง 5 ไว้บ่ครับ 4 3 2 1 0 9 8 มาเบิ่งหลักหน่วยครับ หลักหน่วยก็ 8 9 0 1 2 3 4 แต่ว่าหลักหน่วยนี่นับขึ้นครับ หลัก 10 ให้นับลง คือนับถอยหลังนะครับ นับถอยหลัง หลักร้อยก็นับขึ้นนะครับ 8 9 0 1 2 3 4 สรุปแล้วคือได้เลขวิ่งสามตัว 484 นะครับ 484 ผลออกของงวดวันที่ 30 ธันวา ออก 544 เลขล่างออก 89 นะครับ เลขล่างออก 89 มิฉะนั้นแล้วก็เฮ็ดคือเก่าครับ สูตร ผลก็ออก 544 ก็เข้า 44 บนครับ เข้า 89 ล่าง มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ บัดนี้งวดต่อไปก็ตั้ง 544 ไว้กันครับ 54 ไว้ เฮ็ดสูตรเก่าแล้วครับ หลัก 10 ก็นับถอยหลังคืนคือเก่าครับ 5 4 4 มันก็เป็น 3 2 1 0 9 8 7 หลักหน่วยก็นับขึ้นครับ 5 6 7 8 9 0 1 หลักร้อยก็นับขึ้นคือกันครับ 6 7 8 9 0 1 2 สำหรับงวด 544 เฮ็ดได้ 271 นะครับ เฮ็ดได้ 271 ของงวด ผลออกของงวดวันที่ 17 มกรานะครับ ออก 979 นะครับ 979 เลขล่างออก 61 เลขออกวันครูที่ผ่านมานะครับ ออกวันครูผ่านมา ได้ 271 คำนวณมาได้ 271 เลขออก 979 ของวันครูที่ผ่านมา 17 มกรา ก็สรุปแล้วก็คือ 7 เข้าบนครับ 1 เข้าล่าง ได้ 61 งวดต่อมา งวดของวันที่ 1 กุมภาที่ผ่านมานี่ เฮาก็ตั้งของวันที่ 17 มกราไว้นะครับ 979 ตั้งคือเก่าครับ ง่ายๆ สูตรเก่านี่ละ ง่ายๆ เฮาก็ตั้งไว้ปั๊บ เฮาก็หลัก 10 หลัก 10 นับขึ้นคือเก่าครับ ขออภัย หลัก 10 นับลงครับ นับ 6 5 4 3 2 1 0 หลักหน่วยนับขึ้นครับ 0 1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็ 0 1 2 3 4 5 6 คือเก่าครับ นับลงเฉพาะตั้งแต่หลัก 10 นะครับ สูตรง่ายๆ ครับ ครับ นำไปใช้ได้ครับ บ่แพงครับ บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับ ครับผม นำใช้ได้ ผลออกมา ผลลัพธ์ออกมาคือ ได้ 606 นะครับ จาก 979 ล่าง 61 ผลลัพธ์ออกมาได้ 606 นะครับ 606 มันจะเข้าของงวดวันที่ 1 กุมภาที่ผ่านมาบ่ครับ เอามาเบิ่งครับ มาเบิ่ง ปึ๊บ นั่น เข้าบ่ครับ เลขออก 063 ล่างออก 09 ได้ 606 แสดงว่าเข้า 06 09 เข้าทั้ง 0 ทั้ง 6 นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ พอเข้าใจบ่ครับ นะ อันนี้แบ่งปันครับ แบ่งปัน แบ่งปันให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมของช่องในพารวยพาเที่ยวนะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งพิจารณาเบิ่งครับ แต่ว่าคันเฮ็ดแล้วมันอาจจะเป็นช่วงระยะสั้นครับ เพราะว่ามันก็เข้ามาหลายงวดแล้ว แต่ว่าก็มั่นใจครับ มั่นใจ เพราะว่ามันเข้ากับเลขกำลังวันงวดนี้นะครับ เฮ็ดตั้งไว้ครับ 063 ตั้งใส่งวดวันที่ 16 กุมภาสิฮอดนี่ครับ 063 ตั้งไว้ครับ หลัก 10 เหมือนเดิมนะครับ หลัก 10 เหมือนเดิม นับถอยหลังหรือว่านับลงครับ 5 4 3 2 1 0 9 แต่ว่านับเจ็ดช่องนะครับ เพราะว่ามี 7 มื้อ อาทิตย์หนึ่งมี 7 วันนะครับ ก็ยังบอกนะครับ พอเข้าใจนะครับ หลักหน่วยนับขึ้น 4 5 6 7 8 9 0 หลักร้อยนับขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 ผลสรุปผลลัพธ์ออกมา 790 นะครับ ตัวเด่น ตัวเด่นครับ 790 งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นี่ครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เลขวิ่งสามตัวมา 1 ถึง 2 ตัวบนล่างนะครับ หนีบ่ดีมาสามตัวเป็นไปได้นะครับ ของหมู่นี้ครับ แล้วแต่บุญวาสนานำนะครับ คิดว่าคงจะเข้าใจนะครับ หลักสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆครับ สูตรง่ายมากเลยนะครับ ตั้งไว้ ย้ำอีกก็ได้ครับ อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ 063 ตั้งไว้ครับ หลัก 10 นับลงหรือว่านับถอยหลังครับ 5 4 3 2 1 0 9 หลักหน่วยนับขึ้นครับ นับเดินหน้าครับ 4 5 6 7 8 9 0 หลักร้อยนับเดินหน้าเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ใช้สูตรนี้ครับ ง่ายๆครับ ผลลัพธ์ออกมา 790 เข้ากับเลขกำลังวันครับ วันศุกร์ขึ้น 7 ค่ำนะครับ ขึ้น 7 ค่ำวันศุกร์ที่สิฮอดที่ถึงนะครับ 16 กุมภานะครับ ขึ้น 7 ค่ำเป็นเลขข้างขึ้นครับ มีครับ เข้ากับเลขกำลังวันอยู่ สิมาบนหรือว่ามาล่างครับ เลขสามตัวนี่ครับ เลขวิ่งมาดี มาดี เข้าตลอดนะครับ ครับผม พิจารณาเบิ่งครับ หวยรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมมาเบิ่งมาฟังแล้วก็ คันเห็นดีเห็นงาม หรือว่ามีข้อติชมหม่องใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ เพราะว่าเป็นช่องใหม่นะครับ ในพารวยพาเที่ยวนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟัง หรือว่าก็จั่งใดก็อย่าลืมครับ กดติดตามให้นำเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องในพารวยพาเที่ยว เพื่อนำเสนอคลิปดีๆ เกี่ยวกับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ